หลังจากที่เราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วนะครับก็มาติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันในช่วงต่อไปซึ่งท่านสามารถติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม IPM ช่อง226นะครับออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตี 8หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
ค่ะออกอากาศซ้ำนะคะในช่วงบ่าย2ถึงบ่าย3แล้วก็ตี 2ถึงตี 3ส่วนวันอาทิตย์
และก็วันอาทิตย์ เรามาสรุปข่าวประจำสัปดาห์
ค่ะ
นะครับในวันเวลาเดียวกันในเวลาเดียวกันเราพาท่านออกนอกสถานที่แล้วแต่ว่าโอกาสจะเอื้ออำนวยแต่ว่าช่วงนี้ถ้าข้าวหน้าฝนแล้วก็ไม่แน่เหมือนกัน
ค่ะ ถ้าฝนไม่ตกก็ไปอ่ะ ค่ะ
อาจจะอยู่ในสตูดิโอกันก็ได้นะครับเราก็พยายามจะพาท่านไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของเมืองระนองในวันอาทิตย์สุดสัปดาห์
ค่ะ
กับรายการเล่าข่าวชาวบ้านช่วงสรุปข่าวประจำสัปดาห์เพราะฉะนั้นสามารถติดตามรับชมกันได้เป็นประจำทางช่องระนองแชนแนลจานชม IPM แล้วก็ต่อไปเราก็จะมีรายการอื่นๆเกี่ยวกับระนองบ้านเรานี่แหละให้ได้รับชมกันไม่ว่าจะเป็นที่นี่ระนองรอบรั้วอบต
ค่ะ อืม
นะครับเราไปเดินลัดๆรอบรั้วอบตไปคูดซี่ของมังอะไรมังให้เขาได้ตาซี่รั้วไหม
ค่ะ น่ะ
นะครับเลาะรั้วอบต
เลาะรั้วเลาะรั้ว
เลาะรั้วอบต
ไม่ใช่รอบรั้วใช่ไหม
ไม่ใช่รอบรั้ว
เลาะรั้ว
เลาะรั้วอบตไปเจ้างัดเจ้าแงไปจอรูนพรุนอะไรแบบนั้นไม่ใช่เราจะไปคุยกับท่านนายกมั่งนายกอบตนายกเทศมนตรีแล้วก็นำเรื่องราวข่าวคราวความคิดดีๆของความคิดที่จะพัฒนาชุมชนมาบอกกล่าวให้ท่านได้รับชมกันอย่าลืมติดตามรับชมมาได้ทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม
ค่ะ ค่ะ
IPM ช่อง226จานส้มเพื่อคุณภาพของพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับมาถึงเรื่องของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองระนองเขาปิดค่ายบำบัดยาเสพติดเข้าใจชื่อโครงการว่าพลังคนรุ่นใหม่หัวใจสีขาว
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยเมื่อวันที่15พฤษภาคมที่ผ่านมากับที่ค่ายทหารกองพันท่านราบที่2กรมท่านราบที่25ค่ายรัตนารังสรรค์นายแพทย์สุริยาคูหรัตน์กับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองก็ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีปิดโครงการขายพลังคนรุ่นใหม่หัวใจสีขาวข้าวนะครับรุ่นที่3ประจำปี 2556 ซึ่งได้ดำเนินการโดยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองระนองรวมกับหน่วยงานเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ ในการ ก้าวคนหน้ากลุ่มเสี่ยงกลุ่มผู้เสพรวมถึงกลุ่มที่ติดยาเสพติดเพื่อดึงมาเข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นคนดีสู้สังคม นายแพทย์สุริยาก็กล่าวว่าโครงการนี้กับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองก็ได้มอบหมายให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองระนองร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทางภาคทหารพลเมืองในการค้นหาบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับกลุ่มผู้เสพและก็ผู้ติดยาเสพติดไม่ฮะผู้ค้ากันเนาะนะครับเข้ามาทำการปรับเปลี่ยนความคิด
ค่ะ
พฤติกรรมเพื่อให้กลับตัวเป็นบุคคลที่ดีในสังคมโดยใช้ชื่อโครงการว่าขายพลังคนรุ่นใหม่หัวใจสี่ก้าวซึ่งได้ดำเนินการไปแล้วทั้งสิ้น3รุ่นด้วยกันรวมกลุ่มเป้าหมายก็จำนวน100คนซึ่งหลังจากจบโครงการเข้ารับการฝึกอบรมไปแล้วทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็จะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงในการให้คำปรึกษากับทุกคนเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวหันกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกนะครับ นายแพทย์สุริยะกล่าวต่อว่าบุคคลเหล่านี้ครับหลังจากที่ได้เข้าข่ายปรับเปลี่ยนความคิดพฤติกรรมแล้วเชื่อว่าพวกเขาจะกลับตัวกลับใจได้และก็อยากให้สังคมให้โอกาสแก่พวกเขาไม่ว่าจะเป็นการดูแลเอาใจใส่รวมถึงให้โอกาสในการทำงานด้วย
ก็ขอบคุณครับก็ค่ายทั้ง3รุ่นที่จัดขึ้นมาเนี่ยโดยอำเภอเมืองเองเนี่ยก็จัดก็รุ่นแรกๆก็จะคนเยอะหน่อยประมาณ50กว่าคนตอนหลังก็เหลือประมาณ30เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยจะค่อนข้างหายากเนื่องจากการแสดงตนแล้วก็การที่ไม่กล้าเข้ามาร่วมแต่ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านปัจจุบันเนี่ยท่านก็มีนโยบายว่าคนไหนที่มีปอดมีความเสี่ยงอะไรเนี่ยก็อยากให้เข้ามาปรับเปลี่ยนก่อนซึ่งจะมีประโยชน์กับตัวเขาเองก่อนที่เขาจะไปเสพยาจริงนะครับอันที่สองก็คือ เป้าหมายของจังหวัดเราในส่วนของภาพจังหวัดใน700กว่ารายเราทำได้ประมาณอยู่ที่10กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังน้อยอยู่เนื่องจากหาคนเข้าไม่ได้ในส่วนของอำเภอเมืองเองเนี่ยเป้าหมายอยู่ที่340กว่ารายเราทำได้ประมาณ100รายแล้วที่เข้ามาเขาหวังอย่างยิ่งว่าทีมที่100รายเนี่ยเราจะตามต่อ นะตามโครงการต้องตามต่อประมาณ1ปีว่าก็อยากให้เขามีชีวิต ที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อยากให้สังคมช่วยเหลือเขาอย่าไปรังเกียจเขาและถ้าเขามาขอความช่วยเหลือในเรื่องการงานอะไรบ้างเนี่ยก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขาด้วยทางสาธารณสุขเองเนี่ยก็มีนโยบายว่าถ้าเขาเดือดร้อนจริงก็จะ ให้ยื่นมือเข้าไปช่วยในเรื่องของการงานการอาชีพบางอย่างนะครับก็ฝากไว้
แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยในปีต่อๆไปโครงการอย่างนี้จะยังคงมี
ในสิ่งที่ดีเนี่ยเราจะสานต่อและทำขึ้นจริงๆเราไม่อยากให้มีผู้เสพยามากขึ้นเราจะ apply คือในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเราคงทำต่อถ้ามีอีกอันที่หนึ่งอันที่สองก็จะปรับเปลี่ยนแปลงค่ายแบบนี้ไป ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องของโรคอ้วน โรคเบาหวานโรคความดันสูงขึ้นในอนาคตเพื่อให้โรคเหล่านี้ลดลงไปด้วยก็มองทั้งสองส่วนอาศัยจากสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
สำหรับค่ายพลังคนรุ่นใหม่หัวใจสีเก้าที่ได้จัดขึ้นทั้ง3รุ่นที่ผ่านมาก็มีกลุ่มเป้าหมายในทุกวัยทั้งเยาวชนผู้ย่อยและก็มีทีมพี่เลี้ยงที่จัดหลักสูตรและก็กิจกรรมเพื่อทำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแนวความคิดให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นโดยใช้เวลาในการเข้าขาย9วัน8คืนนะครับก็หวังว่า9วัน8คืนที่น้องๆที่เป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่ติดยาเสพติดที่เข้ารับการฝึกอบรม
ค่ะ
นะครับคงจะได้ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ต่อไปหลังจากที่ได้เข้าไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันมาแล้วออกมาอยู่สู่สังคมถ้าน้องๆเปลี่ยนใจได้กลับตัวได้สังคมก็ให้โอกาส
ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับแต่ถ้าว่าน้องๆหันไปยุ่งกับยาเสพติดเหมือนเดิมแล้ว มันก็ไม่รู้สังคมจะให้โอกาสฟรีเลยนะครับบางครั้งบางคราวบางคนก็ให้โอกาสหลายครั้ง
อืม ค่ะ
ให้โอกาสหลายครั้งแต่ว่า น้องๆก็ไม่เลยสักครั้ง
อืม
นะครับที่จะว่าจะปฏิบัติตัวเป็นคนดีของสังคมกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่นำซ้ำอาจจะหนักกว่าเดิมไปเลยก็ได้
ค่ะ ก็ต้องเข้มแข็ง
เข้มแข็งน้องๆต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งใครมายุ่งใครมาชวนบอกไม่ไป
ค่ะ อืม
ปฏิเสธไปเลยไม่ไม่ไม่
ปฏิเสธอย่างเดียว no
อย่านะอย่านะอะไรแบบนี้
อย่านะมันไม่ใช้แล้วมั้ง
นะครับ อย่านะมาอย่านะอย่าพาฉันไปติดยาเสพติดอ๋อไม่ใช่ป้าไปเรื่องปันนั้นอย่านะอย่าทำหนูอะไรไม่ใช่อย่าทำหนูก็ไม่ความว่าอย่าทำให้ฉันต้องเป็นคนที่ไปฟักไฟกับยาเสพติดเลย
<laughs> อ๋อเยอะ อืม ไม่บางทีก็เล็กชวนมากๆใจอ่อนต้องใจเข้มแข็งด้วย
ต้องใจเข้มแข็งนะครับเหมือนบอกว่าล่องที่ล่องที่อย่าลง
ค่ะ ไม่ต้องลองแล้ว
นะครับบางสิ่งบางอย่างมันลงไม่ได้ลงแล้วมันเลิกไม่ได้
ลองแล้วมันติดเพราะว่ายาเสพติด
นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องฝากหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการดูแลปราบปรามนะครับก็ให้ทำหน้าที่กันอย่างจริงจังปราบให้เด็ดปราบให้สิ้นโดยเฉพาะผู้ค้าผู้ค่าย
ค่ะ ผู้ค้าผู้ค่ายนี่แหละ
นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่มันสร้างรายได้มาสร้างยิงจับยิงมาขึ้นเพราะว่าพอยิงจับก็ไปโค้งมันยิงเพ่ง
นั่นนะ
พอโค้งมายิงเพ่งคนค้าก็ตาโหลลูกว่าวว้าวว้าว
มาขึ้นแล้ว
มาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าถูกฝ่ายรวมแรงรวมใจกันนะครับปัญหาเรื่องของยาเสพติดก็จะลดน้อยถอยลงไป
เราก็อาจจะหมดไปในที่สุดได
ชุมช้นต้องเป็นหูเป็นตา
ครอบครัว
นะครับครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญต้องดูแลเอาใจใส่
ค่ะ
บุตรหลานของฐานให้ความรักให้ความอบอุ่นถ้ารู้ว่าเขาติดยาแล้วพยายามดึงเขากลับเข้ามานะครับให้ความรักความอบอุ่นอย่าไปเที่ยวตีอย่าไปเที่ยวตบ
ใช่ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้าว่าไม่ไหวจริงๆงั้นชัดไปเลยแต่ถ้าว่ายังมีโอกาสสามารถดึงเขากลับให้มาเป็นคนดีได้
ค่ะ
ช่วยกันนะครับสังคมเราจะได้น่าอยู่สิ่งที่สำคัญนะครับผมเพ่นผู้ค้า แจ้งเจ้าหน้าที่แต่ว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ต้องระวังแจ้งกันให้ดีๆ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปแจ้งซ้ายทำไปทำมาไปแจ้งคนค่ายตัวเองในเรื่องเพเลยพอปัจจุบันนี้ก็มีอยู่เหมือนกันในเรื่องของข้าราชการเร็วๆบางคนนะครับที่ไปมัวยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะครับซึ่งก็มีข้าวมีคราวต่างหน้าหนังสือพิมพ์กันบ่อยๆเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันกับสังคมเรา
ค่ะ
สังคมเราจะได้ปลอดจาก
ยาเสพติด
ยาเสพติดกัน มาถึงเรื่องของสำนักงานเกษตรจังหวัดระนองก็จัดโครงการฝึกอบรมพี่น้องเกษตรกรแม่บ้านเกษตรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหลักสูตรพัฒนาการการผลิตตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตอาหาร GMP นี่ก็เข้าสู่สังคมอาเซียนเลยต้องมีภาษาอังกฤษแนบด้วย
ค่ะ ภาษาอังกฤษเข้ามานะคะ
กลุ่มแม่บ้านบางทีงงเหมือนกันเลย GMP
ก็มีภาษาไทยเดี๋ยวเขาก็ต้องเข้าใจว่า GMP คืออะไรนะคะ
ครับ
ก็จัดขึ้นเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะเวลา 9 นาฬิกาสำนักงานเกษตรจังหวัดระนองนะคะก็ได้จัดอบรมเกษตรกรตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการแปรรูปผลผลิตเกษตรหลักสูตรพัฒนาการผลิตตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตอาหาร
ครับ
GMP ที่ห้องประชุมชั้น 4 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูระนองอำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะโดยมีนายมงคลจอมพันธ์เกษตรจังหวัดเป็นประธานและก็มีแม่บ้านเกษตรกรรวมไปถึงวิสาหกิจชุมชนจำนวน 60 คนเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ค่ะนายมงคลจอมพันธ์เกษตรจังหวัดระนองบอกว่าในปัจจุบันนี้นอกจากคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคใช้ตัดสินใจในการยอมรับและก็บริโภคสินค้าเนี่ยองค์ประกอบสำคัญที่มีผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพก็ได้แก่วัตถุดิบกระบวนการแปรรูป
ครับ ครับ แปรรูป
อุปกรณ์เครื่องมื
บรรจุภัณฑ์
อที่ใช้ในการแปรรูปผู้ปฏิบัติงานการบริหารเงินทุนที่ใช้ในการประกอบการการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต้องสามารถรักษาคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้คงที่ก้อนถึงมือผู้บริโภคค่ะก็เป็นสิ่งสำคัญในการที่ต้องคำนึงถึงทางสำนักงานเกษตรจังหวัดระนองก็ได้เห็นความสำคัญนะคะก็เลยได้จัดอบรมขึ้นเพื่อส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้กลุ่มผู้ผลิตทั้งที่เป็นเกษตรกรสถาบันเกษตรกรตลอดไปจนวิสาหกิจชุมชนได้มีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจตระหนักแล้วก็สามารถบริหารจัดการแปรรูปผลผลิตเกษตรเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการแปรรูปผลผลิตเกษตรเป็นการเพิ่ม
ครับ ครับ ใช่ ครับ แม่บ้าน ใช่ ครับ ครับ เพิ่มรายได้
ประสิทธิภาพการแปรรูปแล้วก็ยกระดับสินค้าชุมชนให้เข้าสู่ตลาดและก็แข่งขันกับที่อื่นได้
ใช่ ครับให้มีมาตรฐานอย่างเช่น ใช่เขาเลยต้องทำการฝึกอบรมกัน
ได้ผ่านการประเมิน การปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็คือหมายถึงว่าในขั้นตอนกระบวนการผลิตตั้งแต่เราได้วัตถุดิบมาจนกระทั่งออกมาเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยในกระบวนการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยได้มีการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตามที่เขากำหนดนะครับเขาก็จะให้ เป็นใบรับรองออกมานะครับซึ่งการที่จะได้ใบรับรองตัวนี้ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควรนะครับมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายนะครับอย่างที่ผมนำเรียนว่าผมไปอบรมหลักสูตรนี้เนี่ยผมใช้เวลา2 อาทิตย์นะครับกว่าจะเข้าใจว่าไอ้ฉลากคาร์บอนเนี่ยมันคืออะไรนะครับวิธีการประเมินการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเขาประเมินกันยังไงใครบ้างที่ มีความสามารถที่จะไปประเมินการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดตัวนี้ได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้ได้นะครับแล้วหน่วยงานไหนที่เขาเป็นคนออกใบรับรองตัวนี้ให้นะครับ ฉลากคาร์บอนหมายถึงนะครับ หมายถึงเครื่องหมายรับรองว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้มีการลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตามกระบวนการผลิตนะครับ ผมขออนุญาตผ่านนะครับก็อีกนิดนึงทำความเข้าใจกันนะครับในระหว่างที่ผมบรรยายนะครับในระหว่างที่ผมนำเสนออยู่นะครับถ้าใคร มีอะไรสงสัยนี่ยกมือถามได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับอย่างที่ผมนำเรียนตรงนี้ผมเองเนี่ยผมดูบางทีผมดูว่าหลายๆคนมีประสบการณ์มีความรู้มากกว่าผมด้วยซ้ำไปนะครับในหลายๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ
จังหวัดระนองมีครัวเรือนเกษตรกรทั้งหมด 29,410 ครัวเรือนนะคะแล้วก็มีการรวมกลุ่มกันเป็นสถาบันเกษตรกร
ครับ
แยกเป็นกลุ่มเกษตรกร 11 กลุ่ม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร 76 กลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกร 28 กลุ่ม แล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชน 316 กลุ่มค่ะ
ครับซึ่งแต่ละกลุ่มก็มีการผลิตสินค้าออกมาจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแปรรูปการใช้วัตถุดิบการใช้อุปกรณ์ต่างๆการใช้บรรจุภัณฑ์ต่างๆมันเป็นเรื่องนี้แหละที่มันจะสร้าง
ค่ะ การใช้บรรจุภัณฑ์ เป็นสิ่งประกอบหมดเลย
สิ่งประกอบที่ทำให้ผู้ซื้อผู้ใช้สินค้าว่าจะเลือกสินซื้อสินค้าของเราหรือไม่
เขาเรียกว่าเรียกความสนใจให้กับลูกค้า
ถ้าบางที่บางครั้งบางคราวเราทำสินค้ามาร้อยเลยแต่ว่าบรรจุภัณฑ์มันเละเลยมันลอยตุ้ยเลยเลยมัน
แต่ข้องมันไม่สวย เขาอาจจะมองผ่านไปแล้ว
เขาจะมองผ่านไปแต่บางสิ่งบางอย่างก็ต้องแลดีบรรจุภัณฑ์ช่วยรู้แต่ข้างในไม่ได้เลยไอ้พนันเลยเพราะฉะนั้นเลยต้องการจัดการฝึกอบรมให้กับกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนต่างๆให้มีความรู้ตั้งแต่ขั้นต้นกัน
ค่ะ บางทีมัน ไม่ลอยเลย <laughs> ค่ะ ผลิต
จัดหาวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบกระบวนการแปรรูปในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือ
ค่ะ ต่างๆ
ความสะอาดนะครับพอเช็ดแล้วก็คงทนความร้อยเอาไว้คงคุณค่าความเป็นอาหารคงคุณค่าความมีโภชนาการอะไรต่างๆมากมายและที่สำคัญที่สุดสุดท้ายคือ
ค่ะ บรรจุภัณฑ์
บรรจุภัณฑ์ ที่จะนำไปนำเสนอให้พี่น้องเขาได้ซื้อเขาได้ค่ายกันเพราะบางครั้งบางเจ้าทำมาเสียดีนะครับบางที่เอาใส่ถุงพลาสติกโผล่ๆเข้าไปไม่ได้มีอะไรเลยคนก็เดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่ให้ความสนใจแต่ถ้าว่าเรามีบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามผลิตภัณฑ์ของเรามีคุณภาพถูกต้องแน่นอน
เสียดายแล้วนะ นั่นเลย ทั้งภายในภายนอก
สวยงามรับรองพี่น้องก็ไปได้รุงนะครับพี่น้องเกษตรกรบางครั้งบางคราวเรามีผลผลิตต่างๆมากมายบางที่ค่ายก็ไม่ออกเราก็ต้องมาแปรรูป
ค่ะ ต้องมีการทำกันไหม
ต้องมีการแปรรูปดัดแปลง
ต้องมาดูเอ๊ะทำไมถึงค่ายไม่ได้ดัดแปลง
ว่า เรามาดัดแปลง่ทำไอ้นั้นทำไอ้นู้นทำไอ้นี้ได้ที่ก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มรายได้กับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมาถึงเรื่องของการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลเมืองระนองนะครับ 19 ชุมชนรอบนี้ที่โพตาคิงนะครับซึ่งพี่น้องชาวโพตาคิงก็ให้ความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันมาร่วมลง
ใช ค่ะ ค่ะ พอตาคิง รอบนี้ทีไหน
ทะเบียนใช้สิทธิ์39 คน
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นแล้วก็มีการคัดเลือกกัน นะครับก็ปรากฏว่านายรุ่งศักดิ์รักสัตย์นะครับก็ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานชุมชนโพตาคิง
ค่ะชุมชนพอตาคิงนะคะก็จัดเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนค่ะโดยรุงศักดิ์รักสัตย์ได้รับการเลือกให้เป็นประธานชุมชนพอตาคิงเป็นสมัยที่2 โดยมีผู้เข้าร่วมลงทะเบียนออกเสียงจำนวน39คนค่ะก็ได้มีการคัดเลือกกันนะคะเมื่อวันที่14พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา
ครับ
17 นาฬิกาที่ชุมชนพอตาคิงก็มีการจัดตั้งเลือกตั้งประธานชุมชนแล้วก็คณะกรรมการชุมชนแทนจุดเก้าที่หมดวาระลงโดยมีนายสมชายข้ามสมุทรนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองระนองแล้วก็นายสันติสุภสินทาวรกุลรองนายกเทศมนตรีเมืองระนองนายสมศักดิ์สุทธิรัตน์รองนายกเทศมนตรีเมืองระนองและก็ประชาชนในชุมชนพอตาคิงเข้ารวมสำหรับการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็มีผู้ที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เพื่อออกเสียงเลือกคณะกรรมการชุมชนจำนวน39คนและในเวทีประชาคมก็ได้มีการเลือกตั้งเสนอชื่อผู้ที่จะเป็นคณะกรรมการจำนวน9คนพอดิบพอดีนะคะ
ครับ พอดิบพอดีไม่ต้องมีการเลือกตั้งแบบ
หลังจากนั้นพอทางคณะกรรมการชุมชนทั้ง9คนได้มีการเลือกประธานชุมชนก็ปรากฏว่าคุณรุ้งศักดิ์รักสัตย์ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธานชุมชนพอตาคิงคนต่อไปค่ะ
ลับๆครับ ครับ แต่ก็เป็นสมัยที่สองด้วยใช่
สมัยที่ซ่องด้วย นายรุ้งศักดิ์รักสัตย์ประธานชุมชนพอตาคิงก็ได้บอกว่าต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวชุมชนพอตาคิงที่ไว้วางใจตนเองแล้วก็ตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนาชุมชนพอตาคิงในส่วนของชุมชนก็คิดว่าถ้าทำเพียงคนเดียวคงทำไม่ได้เราก็ต้องรวมตัวกันเพื่อที่จะให้พี่น้องในชุมชนมีความสุขในส่วนของการพัฒนาก็คิดว่าน่าจะเป็นการพูดคุยกับฝ่ายบริหารกับปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่อระบายน้ำ
ครับ ครับ
ปัญหายาเสพติดรวมด้วยเป็นการส่งเสริมการศึกษาและก็ศิลปวัฒนธรรมที่มีอยู่ในชุมชนส่งเสริมการประกอบอาชีพต่างๆและก็พร้อมที่จะก้าวเดินไปกับชุมชนพอตาคิงต่อไปค่ะ
อืม ครับครับ
กับผมนายรุ่งศักดิ์รักสัตย์นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวชุมชนพ่อตะขิงทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจให้โอกาส คัดเลือกให้เป็นประธานชุมชนพ่อตะขิง ซึ่ง ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับในครั้งนี้ถือว่าผมนี้เข้ามาเป็น ประธานชุมชนพ่อตะขิงนี้ สมัยที่2แล้วนะครับ เราจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะพัฒนาชุมชนให้อย่างยั่งยืนให้มีความสุขนะครับโดยเฉพาะเราจะพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาศาสนาศิลปะ วัฒนธรรมของชุมชนนะครับให้รุ่งเรืองไปด้วยดีอีกอย่างหนึ่งจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องปัญหายาเสพติดนะครับซึ่ง เรานี้เคยได้รับกองทุนแม่ของแผ่นดินมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จะให้ กองทุนแม่ของแผ่นดินนี้อยู่คู่กับชาวชุมชนพ่อตะขิงตราบนานเท่าดานนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะพัฒนาในปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมอาชีพนะครับเรื่องพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องคูระบายน้ำเรื่องขยะมูลฝอยนะครับ อยากจะให้ทางเทศบาลนี้เข้ามา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับทางชุมชนพ่อตะขิงเรานี้ ขาดแคลนโดยเฉพาะเรื่องปัญหาน้ำประปานะครับซึ่งทางเทศบาลก็ให้ความร่วมมือด้วยดีแต่ปัญหาในการนำลำเลียงน้ำนั้น รถน้ำที่มันนำมาส่งนั้นมันไม่เพียงพอนะครับก็อยากจะขอความอนุเคราะห์จากทางเทศบาลเมืองระนองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะให้พี่น้องชาวชุมชนพ่อตะขิงทุกท่านนะครับ ที่ได้รับเลือกผมเข้ามาเป็นประธานชุมชนในครั้งนี้ ผมจะปฏิบัติหน้าที่นะครับ ให้ดีที่สุดขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็ เลือกตั้งชุมชนนี้เป็นชุมชนที่2นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนประสานเรื่องงาน กับส่วนของทางเทศบาลนะครับ ซึ่งแต่ละชุมชนก็เลือกตั้งที่ผ่านมาก็คณะกรรมการก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรา อาสานะครับไม่มีค่าตอบแทนตรงนั้นก็ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็ต้องมีใจรักนะครับเสียสละพอสมควรนะครับที่ผ่านมาผมก็เชื่อเหลือเกินว่าคณะกรรมการแต่ละท่านก็บอบช้ำนะครับ ซึ่งบางครั้งท่านทำงานแล้วถ้าไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรตอบแทนก็โดนต่อว่านะครับก็ต้องอันนี้ก็เรื่องที่ว่าเราต้องมาคุยกันว่าต่อไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยส่วนท้องถิ่นเนี่ยผมเป็นผู้บริหารเนี่ยผมก็จะประสานและก็แก้ปัญหาพี่น้องประชาชนให้ตรงจุดที่พี่น้องประชาชนต้องการนะครับ
ครับนั่นคือความคิดเห็นของประธานชุมชนพอตากิ้งคนไม่
คุณรุ้งซักคนไม่ละคนนี้คนสมัยที่ซ่องคนเดิม
รุ่งศักดิ์รักทรัพย์ถึงสมัยที่สอง นะครับจึงก็ได้ทำหน้าที่ประธานชุมชนพอตากิ้งมาแล้วในรอบที่ผ่านมา
มาค่ะ
ซึ่งปีนี้ก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวชุมชนพอตากิ้งได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานคณะกรรมการชุมชนพอตากิ้งอีกรอบหนึ่ง
อืม สมัยที่ซ่อง
รวมถึงคุณยายเชิมรู้จักไหมคุณยายเชิมมัน
รู้จักค่ะ
คุณยายเชิมมันแกเก่งเลยแกมีร้านขายอยู่ที่โพตากิ้งนู่นแหละ
เขาได้ครอบครัวลมเย็นด้วยเนี่ย
เขาได้เรื่องครอบครัวเรื่องของ
ครอบครัวร่มเย็น
ร่มเย็นนะครับสิ่งที่สำคัญคุณยายเชิมนี่แกเป็นผู้กว้างขวางอย่างนั้นนั่นไม่ธรรมดารู้จักไหมคุณยายเชิมมัน
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวคุณยายเชิมมาเล่ชรายุทธมันเป้าเราแล้วเลยวะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชุมชนโพตาคิงโดยซึ่งต่อไปก็ยังมีอีกไล่ชุมชนที่จะมีการ
ค่ะ ยังไม่หมดที
เลือกตั้งกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พี่น้องชาวชุมชนต่างๆที่ยังไม่ได้เลือกตั้งที่ชุมชนลาดเกาบานซานลาดหมาลาดแขกเหลือยัง ลาดเค้กนี่ยังไม่ได้เลือกที่เหมือนกันนะครับแล้วก็ชุมชนลาดหลางส่วนปักดีก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนของฐานนะครับจะเลือกใครก็แล้วแต่ฐานพินิจพิจารณากันนะครับนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆที่ได้ผ่านไปนะครับที่เรานำมาเสนอให้ท่านได้รับชมกันทางช่องระนองแชนแนลจันส้ม
ยัง ลาดหลาง ค่ะ
IPM นะครับอย่าลืมกับสำหรับการติดตามรับชมรายการ เราข้าวชาวบ้านนึกไม่ออกเลยนะครับสามารถติดตามรับชมกันได้เป็นประจำทุกวันนะครับในส่วนของใครที่ต้องการให้ทีมงานระนองแชนแนลหรือว่าทีมงาน IPM ใต้โต๊ะสดก็สามารถติดต่อกันได้ตามหมายเลขโทรศัพท์เบอร์นี้ครับ
เราเข้าชาวบ้าน ไปถ่ายทอดสดใช่ไหม
นี่ให้ไหนขึ้นอยู่ข้างหลังเบอร์นี้เบอร์นี้นะเบอร์นี้นะ
จำไม่ดีเบอร์จำไม่ดีนะ
จำไม่ดีนะเบอร์นี้นะ
เวลามีงานอะไรก็เลยติดต่อกันมา
ไม่งั้นก็โทรติดต่อกันมาได้นะครับเรามีทีมงานโครมรถโมบายนะครับรถโมบายอย่างดีมีเครนพรมมุมสูงเราทำได้หมดเลยนะครับมุดน้ำมุดท่อเราทำได้ตับปีนะครับ
เข้าไปได้หมดทุกที่ทุกทาง
ก้าวไปได้หมดถูกที่ถูกทางเจาะจดใจนะครับถ้าวันในเมื่อเราก็ไปด้วยตรงฟงนะครับไม่หลงเล่เราก็ไปเรือ
ลงเรือ
ไม่ต้องห่วงทีมงานเรานี่เชี่ยวชาญทางบกทางเล่นะครับใต้ทำ
ค่ะ ขึ้นเข้าลงห้วยไปหมด
ใต้ทอดสดบอกเรามาหน่วยงานราชการในที่ต้องการใต้ทอดสดกิจกรรมของฐานนะครับเพื่อให้พี่น้องชาวโลกได้ชมกันก็สามารถติดต่อกันได้ที่จานชม
ค่ะ
IPM นะครับวันนี้เวลาก็รายการเหล่าข้าวชาวบ้านเลยตาเวลาแกหมดเราเลยวะ
หมดแล้ว
นะครับไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเวลาเดิน
เร็ว
อันบางสิ่งบางอย่างบางทีเราอยากจะพูดมากกว่านี้เราก็พูดมากไม่ได้พี่น้องเพราะว่าเวลาเรามันหมดแล้ว
ไม่ได้แล้ว เขาให้เราจำกัด
ก็ให้เราจำกัดนะครับแต่ว่าตัวนี้ต้องจากลากันไปก่อนแล้ว พบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันในวันต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ อันนี้วันนี้กูหยิกเร็วแต่ว่าวันเพิ่งพูดไม่ทันไรทีไม่รู้เลยนะ
ฝากทิ้งท้ายอย่างนี้นะครับว่าเป็นภัยพิบัติ ของรถเนี่ย น่ากลัวทั่วประเทศจริงๆแล้วมันใหญ่กว่าภัยพิบัติอื่นๆความ สูญเสียทางเศรษฐกิจมากกว่าภัยพิบัติอื่นๆและตายมากกว่าภัยพิบัติอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนรักตัวเองนะรักตัวเองสวมหมวกกันน็อกนะฮะเวลาเรา ขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนแล้วก็สอนลูกสอนหลานนะ ฝากครูบาอาจารย์นะฮะนักเรียนในโรงเรียนเนี่ย วัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยนะช่วยร่วมกันใส่หมวกกันน็อกนะครับอันนั้น เราต้องรักตัวเองก่อนนะก่อน อันดับแรกนะครับสุดท้ายก็ขอให้ชาวระนองมีความปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงขอบคุณครับ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.